ได้ต้มเครื่องในครับพี่น้องนี่ กับเป็นปิ้งปลาดุกเด้อพี่น้อง และก็ส้มผักครับผม
มาพี่น้องมามื้อนี้ได้เนาะกินแซ่บๆคือเก่ากับพี่น้องมื้อนี้ได้ ต้มเครื่องในงัวพี่น้อง ต้มเครื่องในมี ปอดกับ เครื่องในกับผ้าขี้ริ้วขาวเด้อพี่น้องเด้อ กับ นี่ ปิ้งปลาดุกพี่น้อง ปิ้งปลาดุก กับเป็น ส้มผักพี่น้องส้มผักถุงล่างเดินบ่เห็นพี่น้อง ผักบ่มีเด้อพี่น้องมื้อนี้มีแต่ นี่หมกลูกโดดกับเป็นกระเทียมหน่อยนึงพี่น้องข้าวเหนียวนอนคือเก่าพี่น้อง เนาะบ่ต้องเอาหลายอย่าห่างหิวข้าวพี่น้อง พอสิกินกัน ต้องมีแนวรองคอแนวแก่ข้าวบอก2 ซาวบอก40เด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวไปเอาแก้วกันพี่น้องลืมแก้ว เอาบัดนี้มาพี่น้อง ของแท้เลยบัดนี้ พี่น้องน้ำใสกิ่งลิงเลย2 ซาว ชุ่มคอพี่น้อง ขอโทษขออภัยสำหรับพี่น้องคนบ่กินแนวแก่ข้าวแนวรองคอเลยครับเด้อ เบิ่งเพื่อความบันเทิงเด้อพี่น้องเด้อ บ่ต้องดราม่าเอาเสียบแจมกันโอ้ขม ใส่ ส้มผัก ขมปาก นี่พี่น้อง ต้มเครื่องในขมๆเลยพี่น้อง โอ้ เจียมลูกโดด มีปิ้งปลาดุกมาเสริมพี่น้อง เสียดายบ่มีแก้ว ลืมเฮ็ดแก้ว สุกครับพี่น้อง ใส่พริกไก่บดพี่น้อง ราดสดมันเสียบกว่า ซื้อมาตลาดพี่น้องพี่น้องบ่ได้เฮ็ดเองหรอก มันก็เลือกงานนะ เอาใส่อีบวกกันพี่น้อง ชุ่มคอ เออ เปิดพี่น้อง